ครับ สวัสดีครับ ผมบัตรนะครับ วันนี้นะครับ จะพามาชมพื้นที่นะครับที่ทาง คุณลุงต้องการจะขายนะครับ อยู่ในตลาดสระแก้วเลยนะครับ เป็นที่เหมาะสำหรับทำเป็นโครงการบ้านจัดสรรบ้านเช่า นะครับ ได้เลยทีเดียวนะครับ หรือจะทำเป็นบ้านพักยามวัยเกษียณก็ได้นะครับ เป็นที่แปลงเล็กนะครับ เนื้อที่361ตารางวา 362 ตารางวานะครับ อยู่ในตัวตลาดสระแก้วเลยนะครับ ถนนด้านหน้าที่มองเห็นนะครับ จากตรงนี้ออกไป200เมตร200กว่าเมตรนะครับ ถนนด้านหน้าตรงนั้นเป็นถนนเส้น33นะครับ เป็นถนนสุวรรณศรเส้น33นะครับ ถนนเส้นนั้นถ้าเลี้ยวซ้ายออกไปจะไปสี่แยกกบินบุรีนะครับ ไปที่ อำเภอกบินบุรี จังหวัดปราจีนบุรีนะครับ แล้วก็ไปที่นครนายกไปที่ กรุงเทพนะครับรังสิตได้เลยนะครับ ถ้าเราเลี้ยวขวาก็จะไปที่ตลาดโรงเกลือรันนะครับ เราตอนนี้เราอยู่ในตัวเมืองสระแก้วนะครับ ในตลาดสระแก้วเลย ที่ดินที่ต้องการจะขายนะครับ เราจะเลี้ยวซ้าย เข้าไปตรงนี้นะครับ เข้าไปซอย เทศบาลนะครับ เราจะเลี้ยวเข้าไป ประมาณสัก300เมตรนะครับ อยู่ โครงการจัดสรรล้อมรอบเลยนะครับ คุณลุงต้องการจะขายนะครับ ต้องการจะขายด่วน นะครับ คุณลุงตั้งไว้นะครับ ราคา362ตารางวานะครับ คุณลุงตั้งไว้ 1.8 ล้านบาทนะครับ 1,800,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ พร้อมโอนทุกอย่าง นะครับ ถนนด้านหน้าตรงนั้นเป็นถนนเส้น33นะครับ ถนนสุวรรณศร เราจะเลี้ยวเข้าไปนะครับ เข้าไปจาก ถนนเส้นนี้นะครับ ถนนเส้นนี้จะตัดออก359ได้นะครับ ถนนเส้นที่บัตรถ่ายที่แรกเนี่ยนะครับ แล้วเราจะเข้า ตามซอยนะครับ เข้าซอยมา300เมตรนะครับ แล้วก็จะ ถึงที่นะครับ ที่ต้องการจะขายอยู่ด้านซ้ายมือของบัตรนะครับ แล้วรอบๆก็จะเป็นโครงการจัดสรรเป็น ห้องเช่าเป็นโรงแรมอะไรต่างๆนะครับ เป็น ห้องพักห้องอะไรประมาณนี้นะครับ เพราะว่าอยู่ในตัวตลาดเลย แล้วก็มีโรงเรียนนะครับ มีโรงเรียนมีอะไรต่างๆนะครับ362ตารางวานะครับ ขาย 1,800,000 บาท ราคานี้ยังลดหย่อนได้นะครับ เห็นคุณลุงแกบอกว่าอย่างนั้น นะครับ ราคายังลดหย่อนได้ นะครับ รอบข้างนี่ ไม่ต้องคุยเลยนะครับรอบข้างนี่มีแต่ไร่ละหลัก3 ล้าน นะครับ อันนี้ขาดอยู่30กว่าตารางวานะครับจะครบ38ตารางวานะครับจะครบ1ไร่นะครับ ที่เนื้อที่362ตารางวานะครับขาย 1,800,000 บาทราคาต่อรองกับคุณลุงได้โดยตรง นี่นะครับ ซอยนี้จะไปออกตรงหน้าเทศบาลนะครับ นี่เราก็มาถึงแล้วนะครับ เรามาถึงที่ที่ต้องการจะขายนะครับ เดี๋ยวบัตรขออนุญาตจอดรถนิดนึงนะครับ นี่นะครับบัตรขี่รถเข้ามาจากตรงนั้นนะครับตรงไอ้ หน้าตลาดนะครับแล้วก็ด้านทิศตะวันออกไปเป็นโรงเรียน นะครับเป็นโรงเรียนแล้วก็ ออกไปถนนเส้น33นะครับ จะเป็นตัวตลาดทั้งหมดเลยนะครับโรงพยาบาลสระแก้วโลตัส บิ๊กซีต่างๆนะครับอยู่หน้าถนนนะครับ แล้วติดกันไปก็เป็นโครงการจัดสรรนะครับเนี่ย นะครับ ด้านนี้ก็เป็น โครงการนะครับออกไปอีกนิดนึงก็เป็นถนนลาดยางนะครับ เป็นถนนลาดยางแล้วก็ เทศบาลนะครับจะอยู่ตรงนี้นะครับอยู่ด้านทิศ ตะวันตกเราไปนะครับ จะมองเห็นหลังคาอยู่นะครับนั่นน่ะนะครับ จะมองเห็นหลังคาสูงๆใหญ่ๆนั่นนะครับคือเทศบาล อันนี้ก็เป็นโครงการจัดสรร นะครับ ตรงนี้เป็นถนนคอนกรีตนะครับ แล้วก็ ตรงนี้เป็นถนนสาธารณะนะครับเนี่ย ถนนสาธารณะเส้นนี้ก็ แพนนะครับน่าจะเทคอนกรีต นะครับเพราะว่ากันไว้กว้างเลยนะครับ มีโครงการล้อมรอบหมดเลย นะครับ ล็อกนี้นะครับ200ตารางวาเนี่ยตรงนี้เราไม่ได้ขายนะครับตรงนี้คือ เป็นของอีกท่านหนึ่งนะครับที่ติดหน้าถนนตรงนี้นะครับ แต่ที่ต้องการจะขายนะครับ362ตารางวานะครับ อยู่ในตัว ใจเมืองเลยนะครับใจเมืองสระแก้วเลย นี่นะครับ ล็อกที่ต้องการจะขาย นี่นะครับตั้งแต่ตรงเนี้ย ถุงขาวๆเนี่ยนะครับ ถุงขาวๆตรงเนี้ยแล้วก็ไปหาเสาปูนนะครับตั้งแต่ตรงนี้เลย นะครับแล้วก็ยาวไป นู่นเลยนะครับ ประมาณสัก ยาวไปประมาณสัก60เมตรนะครับตามถนนสาธารณะเส้นนี้นะครับ ถนนก็จะมีเสาปูนกันไว้นะครับกว้างเลย นะครับกันไว้กว้างเลย อนาคตเคคอนกรีตแน่นอนนะครับแล้วก็ ที่มองเห็นนะครับนั่นคือหลังคา นั่นนะครับ อันนั้นคือหลังคาเทศบาล นะครับ หลังคาเทศบาล อยู่ด้านทิศตะวันตกเราไปนะครับ ขอบรั้วก็ติดกันเลย แต่ทางสาธารณะเส้นนี้นะครับ ไปถึงขอบกำแพงนะครับ แล้วก็จะเลี้ยวตามขอบกำแพงออกไปนิดนึงนะครับ แล้วก็จะออกไปถนนลาดยางเส้นอีกเส้นหนึ่งอยู่ด้านนู้น นะครับ ที่มองเห็นหลังคาเนี่ยนะครับ อยู่คนละฝั่ง กับที่ของเราเนี่ยนะครับ อันนั้นเป็น โครงการจัดสรรทั้งหมดนะครับ แล้วก็ เป็นโครงการจัดสรร นะครับ362 ตารางวานะครับ ขาย1,800,000 บาท ราคานี้คุยกับคุณลุงได้โดยตรงนะครับ คุยกับคุณลุงได้โดยตรงเลย เจ้าของโดยตรง แล้วที่มองเห็นป้ายนะครับ ด้านหน้ารถบัสไปที่มองเห็นนะครับ ตรงนั้นเป็นป้ายโชว์รูมนะครับ แล้วก็ ตรงนั้นนะครับจะเป็นทางแยก ถ้าเรานั่นถนนสุวรรณศรเส้น33นะครับ พอเราวิ่งมาจากกบินนะครับ เราเลี้ยวซ้ายเข้าไปฝั่งนู้นนะครับ ก็จะเป็นบขสนะครับ แล้วก็ คืออยู่ในใจเมืองนะครับ แล้วโรงพยาบาลก็จะอยู่ตรง เลยเสาแดงๆนะครับ ตรงนั้นขึ้นไปนิดนึง นะครับ ก็คืออยู่ในใจเมืองเลย นะครับ ใจเมืองสระแก้วเลยนะครับ ราคาที่โซนนี้นะครับ ตรงนี้เหมาะที่สุดเลยนะครับ ที่จะทำเป็น โครงการจัดสรรขายนะครับ เป็นโครงการจัดสรรเป็น ทำเป็นบ้านขายก็ได้นะครับ หรือจะซื้อ เก็บไว้นะครับ เป็น มรดกให้ลูกก็ได้นะครับ1,800,000 บาทราคาก็ ยังลดหย่อนได้นะครับ เนื้อที่ขาดอยู่38ตารางวานะครับ ครบ1ไร่นะครับ แปลงนี้คุณท่านใดที่สนใจต้องตัดสินใจด่วนนะครับ เพราะว่า คุณลุงเพิ่งบอกขายนะครับ เพิ่งบอกขาย ต้องการที่จะขายด่วนนะครับ เพิ่งบอกขายนะครับ ถ้าช้าก็จะไม่ทันเพื่อนนะครับคุณท่านใดที่ต้องการ ที่ลักษณะนี้ นะครับ นี่ก็เป็นเพื่อนบ้านโครงการทั้งหมดเลยนะครับ คือเราอยู่ใจแล้วก็ตรงนั้นนะครับ เป็นเทศบาล นะครับ เหมาะที่จะ นี่นะครับคุณซื้อไว้แล้วก็ อาจจะแบ่งเป็นล็อกละ100ตารางวานะครับ ก็เก็บไว้สักล็อกหนึ่งส่วนที่เหลือก็ ขายได้นะครับทำกำไรได้นะครับส่วนนี้ นะครับ เพราะว่ารอบข้างนี่คือราคา นี้ก็หายากนะครับ อันนี้คือต้องการจะขายจริงๆนะครับ เพราะที่ลักษณะนี้นะครับ หายากนะครับ ที่แปลงเล็ก นะครับ เดี๋ยวชมรูปแปลงนะครับ รูปแปลงจะเป็นอย่างนี้นะครับ นี่นะครับ ที่บัตร มาร์คสีเหลืองๆไว้เนี่ยนะครับ รูปแปลงจะเป็นอย่างนี้เลยตรงเนี้ย200ตารางวานะครับตรงเนี้ย นะครับเป็นโครงการจัดสรรทั้งหมดนะครับ แล้วก็เขตเทศบาลด้วยนะครับ <coughs> ขออภัยด้วยนะครับ นี่นะครับแปลงเนี้ยคือคุณลุงต้องการจะขาย นะครับ เนื้อที่362ตารางวานะครับ จะยาวตามถนนเลยนะครับ จะยาวตามถนนลักษณะนี้ อันนี้เป็นถนนลาดยางนะครับเข้ามา แล้วก็จะอันนี้ก็เป็นถนนคอนกรีตนะครับ เราเดินเข้ามานิดนึงนะครับแล้วก็ จะติดถนนสาธารณะยาวๆอย่างนี้เลยนะครับ ด้านท้ายตรงนี้ไม่แน่ใจนะครับว่า เป็นแนวทางสาธารณะหรือเปล่านะครับ ถ้าเป็นแนวทางสาธารณะก็จะติดถนนสองด้านเลยนะครับ ตรงนี้เป็นถนนลาดยางนะครับ เทศบาลก็จะอยู่ตรงนี้ นะครับ แล้วก็โครงการล้อมรอบหมดเลยนะครับ เหมาะเลยทีเดียวแปลงนี้ นี่นะครับเป็นที่ โคกป่าเดิมๆแบบนี้นะครับ ที่นี้นะครับเหมือนมีการถมไว้แล้วนะครับ แต่ว่าเราก็อาจจะใช้รถไถดัน นะครับรถไถลื้อหน่อยก็ได้เลยนะครับ หรือต้องการจะซื้อไว้ให้ลูกก็ได้นะครับมีลูก3คนก็ ซื้อแบ่งคนละ100กว่าตารางวานี่ก็อยู่ได้เลยนะครับสี่เหลี่ยมสวยๆเลย นะครับแล้วก็ได้หน้าถนนยาวๆกัน แบบนี้เลยนะครับ พื้นที่ตรงนี้นะครับตั้งอยู่อำเภอเมืองสระแก้วจังหวัดสระแก้ว นะครับอยู่ในตัวตลาดสระแก้วเลยนะครับ แล้วก็ถ้าเปรียบเทียบจากฟิวเจอร์พาร์ครังสิต184กิโลเท่านั้นนะครับ ชลบุรี157กิโลนะครับแล้วฉะเชิงเทรานั้น120กิโลนะครับ ถ้าท่านเดินทางมาเปรียบเทียบจากจันทบุรีนะครับ จันทบุรีนี้159กิโลนะครับ คุณท่านใดที่สนใจที่ดิน ลักษณะนี้นะครับต้องตัดสินใจด่วน นะครับเพราะว่าเนี่ยเป็นที่ แบบนี้เลยนะครับเหมาะสำหรับที่จะทำเป็น โครงการอะไรต่างๆนะครับ ทำเป็นบ้านเป็นหลังขายก็ได้นะครับหรือว่าจะ ทำยังไงก็ว่ากันไปนะครับเป็นโกดังพัก สิ่งของได้เลยนะครับเนื้อที่เกือบไร่นะครับ แล้วก็อยู่ตะวันออกเทศบาลมานะครับไม่ไกล นะครับอยู่ ห่างสำนักงานที่ดินนะครับ3กิโลเท่านั้นเองนะครับสำนักงานที่ดินอยู่ เลยโรงพยาบาลขึ้นไปนะครับ เลยโรงพยาบาลไปแล้วก็อยู่ในโซนใจเมืองอย่างเงี้ยนะครับ สิ่งอำนวยความสะดวกนี่คือไม่ต้องพูดถึงนะครับอยู่ ใจเมืองเลยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับบัตรขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับที่ติดตามรับชม จนจบคลิปจบไลค์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้บัตรด้วย บัตรก็ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลยทีเดียวนะครับ ผิดพลาดประการใดต้องขออภัยเป็นอย่างสูงเช่นกันนะครับ ผิดพลาดประการใดต้องขออภัยเป็นอย่างสูงนะครับวันนี้บัตรขออวยพรให้คุณทุกท่านนะครับ พี่ๆเพื่อนๆทุกท่านมีแต่ความร่ำรวยนะครับเงินไหลนองทองไหลมา เป็นหมื่นล้านแสนล้าน ประกอบกิจการอะไรก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองนะครับให้ประสบความสำเร็จ ในหน้าที่การงานทุกท่านให้สุขภาพแข็งแรงนะครับมีแต่ความร่ำรวยความเจริญรุ่งเรือง นะครับ ชมให้จบนะครับเดี๋ยวบัตรจะขออนุญาตพาขึ้นรถไปชมอีกด้านหนึ่ง นะครับชมให้จบเลยนะครับถึงจะเข้าใจนะครับ นี่นะครับด้านนี้นะครับที่เรามานะครับเราออกมาจากหน้าตลาดนะครับแล้วเราก็ ออกไปเส้นหน้าเทศบาลก็คือไปด้านนี้นะครับไปอีกฝั่งหนึ่ง นะครับ พื้นที่ตรงนี้อยู่ใจกลางเมืองเลยนะครับก็ คุณท่านใดที่สนใจตัดสินใจด่วนนะครับ เพราะว่าหายากนะครับที่โซนนี้ นะครับรอบข้างก็จะเป็น โครงการต่างๆนะครับแบบนี้เลย นะครับ นี่นะครับเป็นโครงการ ต่างๆนะครับ เนื้อที่ของเรา362ตารางวานี่เหลือเฟือนะครับเหลือเฟือเลยนะครับ นี่นะครับโครงการก็จะมี เป็นบ้านจัดสรรเป็นบ้านอะไรต่างๆนะครับแล้ว ตรงด้านหน้าของเรานั้นก็เป็นถนนลาดยางนะครับ เข้าออกได้หลายทางเลยทีเดียวนะครับ นี่นะครับถ้าเรามองกลับไปอย่างเงี้ยนะครับเนี่ยคือ เทศบาลนะครับ เทศบาลสระแก้วนะครับแล้วก็ ตรงนี้เป็นถนนลาดยาง เนี่ยนะครับเป็นถนนลาดยางอีกเส้นหนึ่งนะครับ นี่นะครับ ถ้าเราไปด้านนี้ก็จะไป ถนน359ได้เลยนะครับไปถนน359ไปเทศบาลนะครับแล้วก็มี สถานที่เนี่ยนะครับที่เล่น เหมือนสัปปรีเวอร์นะครับก็จะมีอยู่นะครับตรงเนี้ย นะครับก็จะมีแล้วก็เราก็สามารถที่จะออกไปถนนเส้น33คือตรงนี้นะครับวิ่งออกไปนิดเดียวก็ถึงเลยนะครับ อันนี้คือเส้นด้านทิศตะวันตกที่ดินที่ต้องการจะขายนะครับ เป็นด้านตะวันตกนะครับ แต่ด้านทิศตะวันออกที่บัตรไทยที่แรกนะครับ ถนนเส้นนั้นก็จะ ออกถนน359ได้นะครับถนน359ที่ตัดจาก อำเภอพนมสารคามมาเขาหินซ้อนแล้วก็มาที่จังหวัดสระแก้วอรัญนะครับไปได้หมดเลยนะครับ นี่นะครับอันนี้เป็นทาง ด้านทิศตะวันตกนะครับทางด้านนี้จะวิ่ง เลยตลาดมานิดนึงนะครับเพราะว่าที่ดินเราอยู่แถวตลาดเลยนะครับ ออกมานิดเดียวนะครับประมาณสัก1 1 กิโลนะครับ ก็จะเป็นถนนเส้น 33นี่เลยนะครับ มาออกตรงด้านทิศตะวันตกโรงเรียนนะครับ โอ้ด้านทิศตะวันออกนะครับ โรงเรียนอยู่ด้านทิศตะวันตกนะครับ โรงเรียนอยู่ด้านนี้นะครับ มีโรงเรียนอยู่สองฝั่งที่ดินเลยนะครับ นี่นะครับสำหรับวันนี้นะครับ บัตรขอขอบพระคุณนะครับ ที่ติดตามรับชมจนจบคลิปจบไลฟ์นะครับ ถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดกระดิ่งติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ นี่นะครับ อันนี้คืออำเภอเมืองสระแก้วจังหวัดสระแก้วนะครับ นี่นะครับสำหรับวันนี้นะครับ บัตรขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับสำหรับวันนี้ขอขอบพระคุณมากครับ